10 เส้นเกียรติยศ เส้นที่เกิดขึ้น ที่ช่องหมดเปลืองแห่งเดียว เอามาเบิ่งกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มือซ้าย ช่องหมดเปลืองอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงร่อง ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับนี่คือช่องหมดเปลืองนะครับ แล้วก็มาซูมดูเลยครับ ว่าช่องหมดเปลืองของลูกค้า L1 นั้น เป็นอย่างไรนะ ก็ปรากฏว่าเส้นที่ผมเห็นนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ ดังนี้นะครับปืบ นะ เป็นสัญลักษณ์นี้ครับ สัญลักษณ์นี้ตามตำราหมายถึงอะไร ตามตำราหมายความว่าเจ้าของมือนั้นจะเป็นคนที่กระทำได้ทั้งสิ่งที่มีเกียรติและสิ่งที่ไม่มีเกียรติยศ แต่เมื่อใดที่ทำสิ่งที่ไม่มีเกียรติยศ เมื่อนั้นจะได้รับความผิดหวัง คือเกิดเรื่องขาดทุนหรือทำไปก็ ไม่ตลอด คือสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือถ้า คุณไปทำ ธุรกิจที่ถูกกฎหมายธุรกิจคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าคุณไปทำธุรกิจสีเทาๆเนี่ย ลายมือของคุณเนี่ยก็ไม่เหมาะจะไปทำธุรกิจสีเทานะครับ เพราะถ้าทำไปนี่นอกจากจะขาดทุนแล้วยังไปไม่รอดด้วยนะครับ นี่คือ เส้นเกียรติยศนะครับ ความหมายของมันนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ มือขวามั่ง มีเส้นเกียรติยศไหม โอเค นี่นะครับ ช่องหมดเปลืองนะครับ ซูมเข้าไปสิ อ้าว มือขวาเป็นสัญลักษณ์ใหม่ครับ ไม่เหมือนกับมือซ้ายนะครับ มือขวาเป็นสัญลักษณ์ อะไรหรือ นี่ไงครับ มันเป็น สัญลักษณ์นี้ครับที่ช่องหมดเปลืองครับ โอเคครับ นี่ สัญลักษณ์นี้ที่ช่องหมดเปลืองที่มือขวานี่หมายถึงอะไรครับ แสดงว่าเจ้าของมือนั้นมีเกียรติยศขึ้น เพราะเป็นผู้จัดการดูแลที่ดิน ของผู้อื่นหลายๆแห่ง ถ้าในลายมือนั้นมีเส้นอิทธิพลที่ดีด้วย อ๋อ ถ้าในลายมือนั้นเป็นเส้นอิทธิพลที่ดีด้วย เดี๋ยวคุณจะงงว่าเส้นอิทธิพลคืออะไร คือเส้นที่นะ ถ้ามีเส้นพวกนี้ที่ดีด้วยนะฮะ ก็หมายความว่า เจ้าของมือนั้นมีที่ดินเป็นของตนเอง และเป็นผู้จัดการที่ดินนั้นด้วยตนเอง สรุปก็คือ มีเกียรติยศชื่อเสียงจากที่ดินนะครับ มือซ้าย เอ้ย มือขวานะครับ อันนี้โดดเด่นมากเลย แตกต่างกันกับ มือซ้ายโดยสิ้นเชิงนะครับ นี่ครับ ถึงบอกนะครับว่าลายมือมันไม่แน่ว่ามันจะเหมือนกันนะครับ แม้แต่มือคนเดียวกันครับ มือซ้ายกับมือขวาไม่เหมือนกันเลยครับ ลายเส้นบนฝ่ามือนี่ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เส้นเกียรติยศ